สวัสดีครับผม ผมวินัยเที่ยวอาหารเรื่องลี้ลับนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ผีแม่ดูแลลูกนะฮะ หรือเหตุเกิดเมื่อมานานมาแล้วรู้สึกจะเป็นข่าวด้วยมั้ง หรือว่า ผมได้รับฟังเรื่องนี้มาจากคนรู้จักนะครับ คือ เรื่องความรักของแม่กับลูกนะ หรือเรื่องลี้ลับ เรื่องแปลกประหลาดนะ เรื่องเหลือเชื่อนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาเล่าเรื่องนี้นะ เราจะมาคุยถึงเรื่องอื่นด้วย และจะมีตอนท้ายจะมีให้พระคาถาท้าวเวสสุวรรณนะครับ พระคาถาจริงๆนะครับ ย้ำว่าพระคาถาจริงๆนะ ไม่ใช่พระคาถาเล่นๆ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเรื่องที่ผ่านๆมานะ คลิปผ่านมานะ คือผมผิดพลาดอย่างหนึ่งคือเรื่องเนาะหลวงพ่อที่เคยเล่าเรื่องว่าหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ท่านเป็นสหายธรรมกับครูบาศรีวิชัย คือท่านเป็นสหายธรรมกับครูบาศรีวิชัยจริงนะครับ แต่อาจจะต่างรุ่นคือที่ผมพูดว่าท่านธุดงค์ไปภาคเหนือในปีสองห้าต้นๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะครูบาศรีวิชัยท่านมรณภาพตั้งแต่ปีสองสี่แปดสองนะฮะ แน่นอนว่าหลวงพ่อทองอยู่อาจจะธุดงธุดงค์ขึ้นเหนือนะ ก่อนปีสองห้าเอ้ยสองสี่แปดสองนะครับ คือก่อนครูบาศรีวิชัยมรณภาพนะฮะ กล้าพูดได้เลยว่าเป็นสหายธรรมต่างรุ่นนะฮะถ้าพูดตามความจริงนะฮะ ถ้าในยุคก่อนปีสองสี่แปดสองนะ ผมเชื่อว่าหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์น่าจะยังอยู่ในวัยที่ว่าไม่ชรามากหรือยังเป็นวัยหนุ่มพูดง่ายๆเนาะ และต้องกล้ายอมรับว่าและต้องพูดตามความจริงว่าท่านเก่งนะฮะ เก่งตั้งแต่ตอนเป็นหนุ่มนะครับนะ คือหลายคนอาจจะไม่เชื่อหรือหาว่าผมพูดมั่วซั่วหรือเรื่อยเปื่อยให้คุณลองเสิร์ชหาดูข้อมูลได้นะครับตามแหล่งโซเชียลนะฮะ อันนี้เรื่องจริง หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หลวงพระองค์ท่านเป็นสหายธรรมกับครูบาศรีวิชัยจริงนะฮะ คือธุดงค์ขึ้นเหนือไปหาครูบาศรีวิชัยอยู่เรื่อยๆนะฮะ ตอนท่านตอนครูบาศรีวิชัยยังมีชีวิตอยู่นะ นี่คือเรื่องจริงครับ ก็ขอแก้ข่าวนิดหนึ่งนะครับ นะพอเราเราก็พูดไปเพราะว่าท่าน หลวงพ่อทองอยู่ท่านมรณะตอนช่วงปี สองห้ากว่าแล้วนะครับ เลย สองห้ายี่สิบขึ้นมาหรือว่าในช่วงสองห้ายี่สิบเราก็ไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดได้นะฮะ แต่ครูบาศรีวิชัยท่านมรณภาพ ไปตั้งแต่ปีสองสี่แปดสองนะฮะ เหรียญรุ่นแรกของท่านคือปีสองสี่แปดสี่นะฮะ ซึ่งท่านไม่ได้ช่าง ไม่ได้สร้างเหรียญนะครับลูกศิษย์สร้างนะคือสร้างหลังจากท่านมรณภาพไปแล้ว สองปีนะครับ เกจิที่ ปลุกเสกเหรียญครูบาศรีวิชัยที่โด่งดังหรือจะเป็นหัวเรือใหญ่ก็คือหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ ก็มีหลายองค์นะฮะ เพราะว่า หลวงพ่อรุ่นหลังๆนี่ท่านนิยมชมชอบในตัวครูบาศรีวิชัยอาจจะด้วยความดีของท่านที่เป็นพระนักพัฒนานะฮะ นะครูบาศรีวิชัยเป็นพระนักพัฒนานะครับผมนะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับพระคาถาด้วยนะครับผม หลายคนนะอาจจะมีบางคนพูดว่าผมโม้ผมคุยหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นเนาะ คือพระคาถาที่ผมให้คือเป็นพระคาถาจริงๆนะครับไม่ได้โม้ไม่ได้คุยนะฮะ อย่าง เขาบอกว่าทำไมถึงมีคำซ้ำๆเหมือนกันหลายบทจัง ผมจะบอกให้นะฮะอย่างเขาว่าอย่างเช่นนะโมพุทธายะทำไมมีบ่อย นะ ผมจะพูดให้นะครับคำว่านะโมพุทธายะนะฮะ มีอยู่หลายหลายพระคาถาหรือส่วนมากพระคาถาสายขาวหรือพระคาถา พระคาถาแบบ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คือพระคาถาชั้นสูงของบนนะจะมีคำว่านะโมพุทธายะนะฮะ นะโมพุทธายะก็คือหัวใจของพุทธเจ้าทั้งห้าคือมีอำนาจในคำขับเคลื่อนพระคาถานะฮะ คาถานี่ก็ พูดตรงๆนะฮะ เหมือนเครื่องจักรนะเราเปรียบสภาพนะเนาะเปรียบความจริงนะ นะโมพุทธายะก็คือเหมือนไฟฟ้านะฮะ ซึ่งเป็นตัวเป็น สิ่งขับเคลื่อนพระคาถานะฮะซึ่ง คำว่านะโมพุทธายะขาดไม่ได้นะไม่ใช่เฉพาะช่องผมหรือของผมคนเดียวนะของคนอื่นก็มีนะฮะ ส่วนมากพระคาถาจะมีคำว่านะโมพุทธายะนะนะมะพะทะนี่ก็มีนะฮะส่วนมากนะครับ นะมะพะทะก็คือหัวใจของธาตุทั้งสี่นะดินน้ำลมไฟนะฮะ ดินน้ำลมไฟมีความยิ่งใหญ่ มีความดียังไงนะครับ ดินน้ำลมไฟก็เหมือนกับ อยู่ในพระคาถานะฮะ ก็เหมือนสิ่งขับเคลื่อนพระคาถาก็เหมือนกับยานพาหนะ พระคาถาก็คือยานพาหนะ นามาปะทะหรือดินน้ำลมไฟก็คือน้ำมันนะฮะคือขาดกันไม่ได้นะเป็นสิ่งที่ ขับเคลื่อนพระคาถาหรือเป็นสิ่งสำคัญในตัวบทพระคาถานะฮะ ย้ำนะฮะ ก็คือ หลายคนออกว่า อาจจะพูดว่าเอ๊ะประโยคประโยคเดียวทำไมถึงมีความสำคัญมากมายขนาดนั้นมีความยิ่งใหญ่ขนาดนั้นหรือ นะ ผมจะพูดให้ฟังนะฮะ นามาปะทะหรือดินน้ำลมไฟหัวใจของดินน้ำลมไฟนะ เอาเฉพาะดินอย่างเดียวนะฮะ หรือพระแม่ธรณีเนี่ย มีอำนาจยิ่งใหญ่ขนาดไหนยิ่งใหญ่ขนาด ป้องกันมารที่จะเข้ามาทำร้ายพุทธเจ้าได้นะฮะ มารก็ไม่ใช่มารธรรมดานะฮะมารที่จะเข้ามาทำร้ายทำลายพระพุทธเจ้านี่ถือว่าไม่ใช่มารธรรมดานะ พระแม่ธรณีสยายผมลงกลายเป็นจระเข้เข้าขัดขวางนะฮะ นี่เฉพาะดินอย่างเดียวนะฮะยังไม่รวม น้ำลมไฟนะฮะ ซึ่งลมหรือพระพายนะฮะจะขึ้นชื่อเรื่องพละกำลังมากเลยนะครับ หนุมานนี่ นะ ที่เป็นที่โด่งดังในศาสตร์ ไสยศาสตร์ของไทยเราหรือของอินเดียนะฮะ หรือของหลวงปู่หลวงพ่อเกจิดังๆหลายๆรูปหลายๆองค์นะฮะ มีพละกำลังที่ ยิ่งใหญ่มากนะฮะยกภูเขาได้ทั้งลูกก็คือ ก็ส่วนหนึ่งอ่ะส่วนใหญ่เลยนะส่วนมากจะได้มาจากพระอิศวรนะฮะหนุมานใช่ไหมของวิเศษพระอิศวร แต่ส่วนหนึ่งจะได้มาจากพ่อ คือคือพระพายนะพระพายก็คือลมนะครับ ซึ่งลมนะพระพายอ่ะมีกำลังมากขนาดไหนก็คุณดูพายุเอาสามารถยกรถได้ ขึ้นได้ทั้งคันนะฮะ นี่ก็คือนี่เขาเปรียบเทียบเนาะเราก็พูดไปก็แล้วแต่ความเชื่อนะเป็นมุมมองความเชื่อนะครับ เอามาเล่าให้กันฟัง <laughs> ต่อไปเราจะมาเล่าเรื่องสิ่งลี้ลับเลยนะเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งลี้ลับผมได้มาได้รับฟังหรือได้มาจากคนรู้จักนะเขามาเขาเล่าให้ฟังนะ คือญาติเขานี่แหละ เขาอยู่กับลูกสาวนะสองคนลูกสาววัยสองขวบนะหวังว่าคงไม่ผิดกฎ YouTube นะเพราะ YouTube เขามีกฎเรื่องเกี่ยวกับเด็กนะพูดตรงๆนะใครไม่รู้เรื่องบอกตรงนะ ถ่ายทำ YouTube ติดเด็กโดยที่ ไม่มีความรู้จริงนะคุณจะโดน ปิดสร้างรายได้นะฮะสำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์หรือ คนที่ แบบยังไงอะ ทำ YouTube เป็นอาชีพนะฮะหรือเหมือนกับคลิปที่มีเพลงที่มีลิขสิทธิ์มีดนตรีที่มีลิขสิทธิ์นะฮะ ถ้าคุณไปศึกษาจริงๆนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ ยูทูบ เบอร์ชื่อดังนะฮะสายท่องเที่ยวภาคเหนือนะฮะที่เที่ยวลาวเที่ยวเชียงตุงเขาโดนมาแล้วนะครับ นะติดเด็กนะฮะ คลิปวิดีโอติดเด็กไม่ได้นะครับ ติดได้ก็ว่าต้องมีผู้ปกครอง อยู่ในนั้นด้วยอะไรทำนองนั้น ซึ่งเป็นเรื่องราวที่อ่อนไหวมากนะครับสำหรับ กฎเกณฑ์ของ YouTube นะใครจะทำ YouTube ต้องศึกษาดีๆนะครับผม มีอีกเยอะนะฮะกฎเกณฑ์ของ แต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับ นะ เพราะ YouTube นี่บริษัทแม่เขาอยู่ทางยุโรปนะครับทางเอ้ยทางอเมริกามั้งใช่ไหม นะฮะ กฎระเบียบของเขาก็บางคนอาจจะคาดไม่ถึงนะ ก็พูด ด้วยเตือนเอาไว้ด้วยความหวังดีเนาะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่เรื่องสิ่งลี้ลับเลยดีกว่านะฮะ นี่เป็นเรื่องเล่านะฮะหวังว่า YouTube เจ้าที่ YouTube คงเข้าใจนะครับเป็นวิทยาทานเป็นความรู้เป็น ความสนุกความรู้นะครับเป็นวิทยาทานเรื่องเล่านะ เรามาพูดถึง เรื่องของคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งเขามีญาตินะ ญาติด้วยกันก็คือ ญาติของเขาอะมีลูกสาวเขาอยู่ด้วยกันสองคนนะมีลูกสาววัยสองขวบ ก็คือพูดตรงๆคือเป็นแม่ม่ายทำนองนั้นแม่ม่ายมีลูกทำนองนี้นะ เขาอยู่ทาวน์เฮาส์สองชั้นนะ ทำงานอยู่ในบ้าน เป็นงานเหมาหรืออะไรทำนองนั้นนะอาจจะเป็นงานรับงานเหมามาทำที่บ้านแบบ เย็บผ้าหรืออะไรเราไม่ทราบได้เขาก็ไม่ได้แจ้งรายละเอียดนะ นะคือ เขาอาจจะมีโรคประจำตัวนะ หรืออะไรเงี้ย แต่ด้วยสังคมคนคนกรุงเทพนะเขาจะไม่สนิทสนมกันนะถ้าไม่ใช่ญาติไม่ใช่เพื่อนกันจริงๆนะครับไม่เหมือนต่างจังหวัดนะ บ้านอยู่ติดกันบางที เช้าออกเย็นกลับไม่ค่อยคุยกันก็มีนะครับสังคมเมืองกรุงนะฮะ ซึ่งครอบครัวนี้เขาอยู่เมืองกรุงนะ คือ เขาเป็นโรคมีโรคประจำตัวหรืออะไรเนาะเขาอาจจะนอนเสียชีวิตเนี้ยอยู่กับลูกสาว ลูกไม่รู้ว่าแม่เสียชีวิตนะก็อยู่กับแม่อย่างนั้นนะเป็นเวลาถึงห้าวันนะฮะ ลูกสาวก็ เดินออกมาหน้าบ้านหน้าบ้านก็คืออยู่ในรั้วในประตูบ้านนะไม่ได้ออกมานอกประตูหน้าบ้านนะครับคือออกมารั้วอยู่ อยู่ในรั้วบ้านพูดง่ายๆ ออกมามอง นู่นมองนี่บ้างแล้วก็เข้าบ้านทำนองนั้นนะ จนเพื่อนบ้านเขาสี่ห้าวันหลังเออสามสี่วันหลังเขาบอกว่าทำไมแปลกๆเด็กทำไมดูมอมแมมจังเขาว่าอย่างนี้นะ จนวันที่ห้าญาติเขาไปหาที่บ้านเนาะก็รู้สึกผิดปกติเขาก็เลยเปิดประตูเข้าไปนะฮะ เดินขึ้นไปบนบ้านนะพบว่าแม่เด็กเสียชีวิตได้ ห้าได้มาได้มาได้มาห้าวันนะแต่เขายังไม่รู้นะเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งหมอ เจ้าหน้าที่ก็เอาหมอไปตรวจสอบนะหมอก็พูดว่า แม่ของเด็กเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วห้าวันแต่แปลกอย่างหนึ่งคือไม่ค่อยมีกลิ่นนะฮะคือ หมอก็พูดนะก็มันก็มีบวมมีฉุทำนองนั้นนะตามความเป็นจริงนะแต่ไม่ค่อยมีกลิ่นนะ แต่ที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือ เด็กสองขวบนะ ห้าวันใครหาข้าวหาน้ำให้กินนะให้เด็กกินนะ มีญาติถามเด็กว่าเอาหนูแล้วใครหาข้าวด้วยหาน้ำให้ให้หนูกิน เด็กเขาก็พูดว่าก็แม่นั่นแหละ ก็แม่เสียไปห้าวันเสียชีวิตไปห้าวันแล้วหาข้าวหาน้ำให้กินได้ไงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกเรื่องที่ลี้ลับนะฮะ พิสูจน์ไม่ได้นะฮะโดยวิทยาศาสตร์หรืออะไรนะครับ มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องพิศวงเป็นเรื่องแปลกเรื่อง ลี้ลับเนาะซึ่ง รู้สึกจะเป็นข่าวด้วยนะ เรื่องแบบเนี่ยเด็กสองขวบเนาะ ด้วยความไร้เดียงสานะ เด็กไม่น่าพูดโกหกนะ เด็กขนาดนี้วัยขนาดนี้นะสองขวบนี่ พูดได้นะเด็กบางคนพูดเก่งนะแต่ จะให้แบบรู้เรื่องแบบผู้ใหญ่หรืออะไรเนี่ยมันคงไม่ใช่นะ แบบ เขาก็ถามนะ ถามว่าเอาแล้วใครหาข้าวหาน้ำให้หนูกินก็แม่หนูนั่นแหละ แปลกไหมล่ะครับ ตัวแม่เสียชีวิตไปห้าวันหาข้าวหาน้ำ แล้วอยู่กับลูกได้ถึงห้าวันเนี่ยคิดดูแล้วกัน ลูกอยู่กับศพแม่ได้ห้าวันโดยที่ไม่รู้ว่าแม่เสียอาจอาจ ถ้า คนเป็นแม่เนี่ยอยู่เฉยๆแบบไม่มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเนี่ยเด็กก็ต้องรู้นะเด็กขนาดไหนมันก็ต้องรู้นะ ว่า ถ้าแม่แม่หนูนิ่งก็อาจจะไปมาแจ้งเพื่อนบ้านได้แต่เด็กไม่แจ้งนะเด็กโผล่ออกมาเป็นช่วงๆแล้วก็วิ่งหลบเข้าไปในบ้านเหมือนเดิมเนี่ย คือ แปลกไหมครับแปลกนะ เป็นเรื่องที่แปลกนะ นี่ก็คือบ่งบอกว่า ความรักของแม่นะ ความรักของพ่อของแม่บางมันยิ่งใหญ่นะครับมันยิ่งใหญ่นะครับส่วนมากนะ ส่วนมากนะร้อยละเก้าเก้านะมันยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆนะ ไอ้ที่ พ่อแม่ที่ทำร้ายลูกหรืออะไรเงี้ยมันก็มีนะแต่มันจะมีน้อยมากนะฮะส่วนมาก ความรักของพ่อแม่นี่บริสุทธิ์นะฮะ เป็นความรักที่บอกว่ายอมได้หมดนะฮะเพื่อลูก ไม่งั้นเนี่ยพวกเหล่าทหาร พรานทหารที่ไปรบออกไปรบนะ หรือทหารอสอาสาสมัครอะไรทำนองนี้ที่ออกรบจริงๆเนี่ยเขาจะเอา วัตถุมงคลที่เป็นของพ่อของแม่ติดตัวไปเลยใช่ไหม ด้วยอานุภาพความรักของพ่อของแม่นี่แหละมันมีปาฏิหาริย์นะครับ ก็ ขออนุญาตทานน้ำหน่อยนะครับก็เล่ามาสักพักหนึ่งนะ รอสักพักผมจะให้พระคาถานะครับ หลายคนบอกว่าก่อนจะให้พระคาถาเรามาคุยอีกอย่างอีกเรื่องหนึ่งหลายคนบอกว่าทำไมผมไม่ทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมจะบอกให้นะครับการทำ YouTube นะอะไรไม่สำคัญนะสำคัญขอให้มีคนดูมียอดวิวนะฮะ มีคนดูมียอดวิวนะครับแล้วการทำ YouTube ไม่ง่ายอย่างที่ใครคิดนะถ้าใครคิดว่าง่ายก็ลองทำนะฮะ บางคนบอกว่าโอ้โหเพื่อนเขาทำอย่างนั้นอย่างนี้สักพักได้ตังค์มากขนาดนั้นขนาดนี้ ก็ถ้าคิดว่าง่ายก็ลองทำดูนะ ใช่ไหมจะมาทนทำงาน เป็น ลูกน้องเขา ทำไมใช่ไหม ทำงานอิสระไม่ดีกว่าหรือใช่ไหมแล้วใช้เวลาน้อยด้วยนะ บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ทำแบบ ให้มัน อย่างนั้นอย่างนี้แบบ ผมจะบอกให้นะ ยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวมือใหม่อ่ะ คนที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์หรือว่าอยู่ในยุคนี้ยุคนี้เป็นยุคที่ยากมากนะครับเพราะคนทำ YouTube คนทำ YouTube เยอะมากไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนไม่มีกฎเกณฑ์นะครับ ไม่มีกฎเกณฑ์ที่ ต้องมีคนติดตาม หนึ่งพัน คน ต้องมีคนดู สี่พัน ชั่วโมงภายในหนึ่งปีนะหรือภายในปีหนึ่งนะครับ จะปีไหนก็ได้ทำนองนั้นสมัยก่อนไม่มีนะครับคนทำ YouTube เขาทำ มีคนดู ยอดวิว หรือ รายได้สะสมครบหนึ่งร้อย เหรียญหรืออะไรเอ้ยสิบเหรียญหรืออะไรนี่แหละ หนึ่งร้อยเหรียญมั้งเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้ใช่ไหมสมัยนู้น แต่สมัยนี้ไม่ใช่นะฮะ สมัยนี้คนทำ YouTube YouTube เยอะมาก ทั่วโลกนะฮะ ใครๆก็แห่ทำ เพราะฉะนั้นการทำ YouTube นะ มันมันมีอะไรมากมายนะมันอยู่ที่โชคที่ดวงด้วยนะบางทีโพสต์ คลิปลงไป ไม่มีคนดูก็มี คลิปสนุกคลิปตื่นเต้นคลิปที่น่าจะได้คนดูเยอะกลับไม่มีคนดู คลิปที่ไม่คิดว่าจะได้คนดูกลับมีคนดูก็มีนะครับอยู่ที่ว่าเขาจะดันให้ไหมนะดันโชว์หน้าช่องหน้าอะไรเงี้ยหน้าพิษเขาเงี้ย มันมีเหตุผลอื่นมากมายนะครับ สายท่องเที่ยวที่ มือใหม่เนาะสมัยนี้เนาะต้องคนแข็งต้องคนเก่งจริงๆนะครับบางคนโหไปท่องเที่ยวถ่ายคลิปทั้งวันกลับมาตัดต่ออีกสามชั่วโมงใช้ Special Effect ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บดูดีไปหมดแต่มีคนดูแค่หลักสิบนะฮะ <laughs> เรื่องจริงนะครับผมมีนะครับผมพูดยากนะฮะของอย่างนี้อืมก็เอาเนื้อหาที่ว่าแปลกๆใหม่ๆหรือคนน่าติดตามดีกว่านะแต่ว่าทุกอย่างนะอะไรที่เรารู้มากมันเราก็ได้เปรียบมันก็มีส่วนก็จริงนะครับนะ Special Effect อะไรพวกนี้รู้มากมันก็ดีนะแต่คนไม่รู้ก็ต้องยอมรับว่ายังไม่รู้จริงๆนะก็พูดกันตรงๆนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการให้พระคาถาเนาะผมจะมาให้พระคาถาท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นพระคาถาจริงๆนะฮะก็คือเป็นพระคาถาจริงๆนะฮะมีบทสั้นบทยาวนะฮะก็ไม่ยาวมากนะครับผมบทสั้นผมก็จะท่องให้ง่ายนะก่อนจะท่องพระคาถาท้าวเวสสุวรรณนะหรือพระคาถาสายขาวนะสายบนนะสายเทพขึ้นไปนะมันจะมีสายเทพก็คือสายเทพมันอยู่กลางๆนะสายบนนั่นคือเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับจะมีคำว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สูงอยู่ในนั้นเลยนะฮะสายล่างก็คือพวกเดรัจฉานวิชาพวกนี้พวกที่เอ่ยชื่อชื่อสัตว์พวกที่พูดเป็นภาษาชาวบ้านอะไรตรงนี้ท่องไปอย่างเงี้ยคือสายล่างนะฮะจะเกี่ยวกับพวกคุณไสยมนต์ดำเสน่ห์ยาแฝดหรือไปแบบทำผิดศีลผิดอะไรเงี้ยมีหมดนะมันจะเป็นสายบนเป็นไปไม่ได้นะฮะพวกนี้นะนะครับสายบนก็ต้องท่องนะโมนะนะครับนี้เราจะท่องนะโมให้ฟังก่อนนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะเพื่อเป็นประเพณีเพื่อเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะฮะที่แบบเหมือนคนโบราณเนาะที่เขาจะดูหนังกลางแปลงนะจะมีเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนนะฮะเพื่อเป็นการอัญเชิญคุณนะอย่างเราท่องพระคาถาเนี่ยเราท่องนะโมก่อนเนี่ยก็คือเป็นการอัญเชิญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ออกมาช่วยเหลือเราทำนองนั้นนะก็จะท่องให้ฟังกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคาถาท้าวเวสสุวรรณนี่นะบทนี้นะครับมีบทยาวบทสั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะท่องบทยาวให้ฟังทีหลังนะท่องบทสั้นก็ได้นะครับคุณอย่ามองข้ามนะนะอยากอย่าดูถูกอย่ามองข้ามพูดง่ายๆบทสั้น มันจะท่องง่ายถ้าคนถ้าคุณเจอผีหรืออยู่ในเหตุการณ์แบบ ตลกขบขันหรือคับขันอะไรทำนองนั้นตลก อยู่ในเหตุการณ์ที่ ฉุกละหุกกระทันหันอยู่ในที่เปี่ยวบ้านร้างอยู่ในป่าช้า ดึกดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใครจะไปรู้เนาะ คุณอาจเป็นหลงป่าเดินเข้าไปในป่าช้าใคร หมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งก็ได้ใครจะไปรู้นะพวกที่ท่องชอบสายท่องเที่ยวนะ บทสั้นก็ท่องง่ายๆคือ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะแค่นี้นะจบนะฮะไม่ต้องท่องเยอะนะฮะบทสั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะท่องบทยาวให้ฟังทีหลัง บทสั้นก็ท่องแค่นี้ก็มีฤทธิ์นะถ้าคุณถือคาถาขึ้นนะฮะ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ แค่นี้แหละคุณเป่า ใส่ข้าวสารเป่าใส่อะไรนะ เฟี้ยงออกไปไล่พูดผีหรืออะไรนะได้นะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะเป็นพระคาถาจริงๆนะครับ เดี๋ยวถ้าคุณจะท่องบทยาวก็ได้นะก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะคือคุณจะท่องบทยาวผมก็จะท่องให้ฟังนะฮะ จำไว้ให้ดี บทยาวท่องว่าอย่างนี้นะครับ อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะละนัง สุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน มหาราชิกา ยักขะพันตา ภัท ภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ แค่นี้นะครับบทยาว นะครับถ้าคุณคิดว่าคุณจำแม่นนะฮะคุณไปโดนผีหลอกกลางป่าช้าถ้าคุณคิดว่าคุณจำแม่นคุณก็ท่องเลยนะฮะท่องได้ไม่มีปัญหานะไม่มีใครเขาว่านะครับ นะแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณโดนผีหลอกกระทันหันนะผมเชื่อว่าคุณต้องท่องผิดๆถูกๆนะ คุณจำไม่ได้แน่นอนนะนี่ไม่ยาวนะฮะนี่เป็นมีเป็นปกตินะมีบทยาวกว่านี้นะฮะคาถาพวก หลายๆคาถานะฮะ ยาวครับคิดว่าครึ่งหน้ากระดาษก็ มีนะฮะผม เดี๋ยวผมจะท่องให้ฟังอีกสองครั้งนะฮะ นะ เพื่อเป็น เคสของผมนะครับผม บทนี้นะ อิติปิโสภควา ยมมะราชโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัคภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ นะครับนี่ นี่ก็ ก็ไม่เรียกว่ายาวนะฮะสั้นนะฮะ นะก็ไม่ยาวมากนะถือว่าธรรมดาปกตินะครับ เอาอีกรอบเนาะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาภูริ พัทภูริโตนะฮะ เวสสะพุทธะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะฮะ ท่องแค่นี้นะครับผม นะ แต่ถ้าคุณอยากเอาบทสั้นเลยง่ายๆเลย ก็คือ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะแค่นี้จบนะครับ แต่อยู่ที่คนถือขึ้นด้วยนะ ไม่ใช่ว่าท่องแล้วใช้ได้ทุกคนนะครับ คนถือขึ้นถือไม่ขึ้น แล้ว ก็เหมือนที่ผมพูด ประโยคบางประโยคมีในพระคาถาเกือบทุกบทนะฮะ ไม่ใช่ของผม เจ้าเดียวนะฮะให้ไปศึกษาค้นคว้าเซิร์ชดูเจ้าอื่นได้นะครับผม นะ นี่เป็นคลิปเรื่องเล่านะไม่ได้พูดคุยมากันมาสักพักนะฮะผมทำงานนะฮะ ก็ว่าจะทำคลิปทำคลิปเลิกงานก็เหนื่อยก็นอน ถึงบ้านถึงห้องก็หลับนะครับผม นะ ก็จะพยายาม ตอนนี้ผมได้ยอดชั่วโมง สามพันหกร้อยหกสิบหก ชั่วโมง เหลืออีกสามร้อยกว่าชั่วโมงนะถ้าเป็นสมัยก่อนผมไม่กลัวนะเหลืออีกประมาณ สิบสองวัน ประมาณนั้นนะคิดว่านะ เพราะเมื่อก่อนผมได้ยอด ชั่วโมง ยี่สิบห้าถึงสามสิบกว่านะพอผมเริ่มทำงานทำไมยอดชั่วโมงผมตกก็ผมก็ไม่เข้าใจนะฮะ เพราะอาจจะเป็นเพราะผมโพสต์คลิปลงห่างหรือว่าลงอะไร หรือว่าผู้ติด ยอดผู้ชมมาติดตามมาจาก YouTube Short ผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า YouTube Short หลังๆนี้ยอดวิวน้อยมากผมก็ไม่เข้าใจยอดวิวตก อาจสาเหตุมาจากเพราะคนทำ YouTube เยอะหรืออะไรเราก็ไม่ทราบได้นะ และอะไรอีกหลายๆอย่างนะฮะ การโพสต์คลิปผมก็ห่างเมื่อก่อนจะสองสามวันคลิปนะฮะทีนี้เป็นอาทิตย์ละคลิป ก็ <coughs> ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะครับเพราะคันคอนะพูดมาได้สักพักหนึ่งนะอึดอัดนะครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ฝากขอความเมตตาช่วยเหลือคนตัวเล็กๆนะครับผมคิดว่าสักวันหนึ่งผมต้องผ่านเกณฑ์นะ เพราะว่า ยอดซับผมก็เจ็ดร้อยกว่านะฮะผมยังเหลือยอดซับอีกแค่สองร้อยสิบแปดคนเอง นะครับผม ยอดชั่วโมง ปีนี้ความจริงผมมาเริ่มติวเข้มตั้งแต่ผมทำไปได้หลายเดือนแล้วนะครับถ้าผมติวเข้มตั้งแต่ทีแรกผมเชื่อว่าปีนี้ผมผ่านเกณฑ์ ยอดชั่วโมง แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม